ฮ่าสวัสดีครับวันนี้เข้ามาทำบุญเจ็ดวัดครับ เหลืออีกสามวันสุดท้ายอันนี้หารถทั่วครับสิบเก้าคันนะครับ แล้วเพิ่นก็มาหอด ไล่สดเลยจะข้าวก่อน กำลังไล่ไล่ไล่กันเข้ามาครับ ให้เพิ่นออกก่อนนะครับ เข้าไปน้ำกลนก็ได้ มาแล้วมาแล้ว รถทัวร์มาแล้ว ขอไล่สดเป็นทีละลึกไว้ก่อน <laughs> ไล่สดไว้ก่อนครับ โชคดี บรรยากาศดีครับ สุดยอดครับ บรรยากาศดีครับตอนนี้กำลังไล่ไล่ไล่ขึ้นมาครับ ไปเลยป่ะ จวบซ้ำโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา ขบวนกันนะครับขบวนการ
เข้าขบวนโอ้แบบด่วนครับ <laughs> ตอนนี้กำลังนำครับ
ฟังรถเด้ออีเมีย
แม่นคือโค้งไกลแล้ววะ
เอามันตีรถกลับป่ะ
แม่นครับต้อง แม่นครับต้องกลับไปทาง
มามาไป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 
ส่งบรรยากาศ รถทัวร์สีอุทัยทัวร์นะครับ
กันแน่กันแน่กันแน่
เดี๋ยวว่าจะไปโปรโมทใน YouTube ด้วยครับ มันจะมีสักคลิปสองคลิปนี่แหละ
โอ้ยโอ้กันแน่กันแน่สุดยอดนะรถไหนสมมติรถไหนดิล่ะเออ
โอ้บ่แม่นสิจอดตลาดปิ้งไก่นี่บ่เนาะ
มองมองไหนเขี้ย
เนี่ยมันค่อยเห็นมันมันเอิ้นไหม โอ้
มาเลยครับมาเลยมาเลยกันเลยนะครับมามา
โอ้มีรถกันไว้พร้อมโลโลโล
เอ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ไปรอเลย
ตอนนี้กำลังนำเออเรื่องยังไง รถกำลังมาครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศสุดยอด
มือออกก่อนเด้ออยู่นั่นแหละออกก่อนเด้อ
โอ้ยังเหลือบักหลายขั้นหนึ่งกัน
ว่ามึงมาเบิ่งแล้วเสียมา
ยังเหลือ
เบิดแล้วนี่ ยังซ้ำนี่เลย
ไล่กันรถตู้บางคันก็ยังอยู่อยู่ครับ
ไปกันมาเฮ็ดกันอีก
มีรถกันไว้พร้อม
มีพระเอกเนี่ยนี่มีพระ
มีพระเอกคนนะ
ไปรอรอไปเลยรอยืดยืดทายืดทายืดทา
ขั้นสุดท้ายมั้งครับ
นี่คันนี้เพิ่นออกมาก่อน เพิ่นเลี้ยวซ้ายมาก่อน
แบบอลังการ ตัวถ่ายคลิปยากปีนี้ บ่ได้เอากล้อง วิดีโอมานำ
มาจะฟ้าเยอะมากรถยังมาอยู่รถยังมาหมดอยู่
เพิ่นทำงานกันเป็นทีมนะครับ
ตีกันยังน้อยอยู่
ยังล่ะ
บอกดีแล้ว
อิหยังเนาะ
โอ้ย
เจอนัก เจอนักเลงบ่ ตอนนี้เพิ่นสิเข้าอุบลบ่จักไปศรีสะเกษบ่จักครับ เพิ่นสิไปวัดที่ว่ามีถ้ำพญานาคนะครับ
อยู่เด้อ ยังอยู่เด้อยังอยู่เด้อมา
เพิ่นสิไปสวดมนต์อยู่หั้นนะครับเป็นวัดสุดท้าย
ถามไปต่อเบิ่งว่าสิไปทางใด ไปถามยมถามคันหนึ่ง ฮะ คันหนึ่ง ถ้าจีนเราเคยไปอยู่ดิ เคยตัวเนาะ โลมากมากจุก
แน่นอนครับกับบอลอยู่เรื่อยเหมือนระบบนะครับ
ถามภาษาจีนแล้วเราเคย
ไปมาไป
ผู้รถอูเฮาสีชมพูงามครับ มีแต่สีชมพู
สีชมพูอองตอง
ลารถตะแกไง
เดี๋ยวไกลๆครับน่าจะแก่แล้วน่าจะแก่แล้ว
กินข้าวมาด้วยกันจะกัดกันก็หมา
แดงแดงเวกจอดครับ
อิหยังล่ะบัด
อ้าวตีคู่ ได้ผ่านไฟแดงไปด้วยกันหมดทุกๆคันนะครับ
โอ้โห
เอ้สองเลนสามเลนจัดไปเลยครับ
สามเลนสี่เลน
อย่างนี้คือซาไก่นะครับซาไก่ยูไนเต็ดนะครับ
ถนนสี่เลนบ้างเนี่ยครับ
ซาไก่นะครับ
ทีมงานมีหลายครับทีมงานมีหลาย
เพิ่นจอดถ้าเบิ่งเวลาเพิ่นจอดไฟแดงนะครับ สิจอดกันเป็นแบบ
ทีมงานเมียหลายเพิ่นว่า
คุมพื้นที่เลย
ดับที่ใดมาตัวเนี่ย
อันนี้ รถ
ใส่นอครับนี่อยู่ใส่มือนี่ครับรถรถมันใส่นอครับนี่สั่นเครื่องนี่ครับ
รถ สองอิหยังก็ สั้นครึ่ง <laughs> รถสั้นครึ่ง
นายไงครับ
รถบริษัท
ฝูงอีบ่
รถคันนี้งามอยู่ครับแต่ว่า
บอกก้อยบอกก้อยมาเอาโมงเนี่ยนี่
มันยาวโพด
ใส่โบกูอยู่ใส่
นี่ยืนอยู่หน้ารถกูนี่มาเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่
ยังยังพันเขียวแดงอยู่แม่
ก็จะเอาแบบ ออกเธอเดียวเลย
นี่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 พายกระต่ายอยู่ข้างรถนี่
ขอมาหากูมาล่ะ กาแฟแล้วกินยังกาแฟ นะครับ ตีโค้งตีโค้งครับเลี้ยวได้หน่อย แดงไปเลยครับแดงไปเลย
เขาได้แยกน่าจะเลื่อน
เราก็เกี่ยวเกี่ยวจะแน่นี่นี่
ติดไฟแดงนะครับ
เกี่ยวกันนี่
นี่แม่นี่ไปควางไว้เพราะยังได้เรียกโควิด
ตอนนี้ห้าโมงกว่าละ
ไม่ได้ตั้งใจไปปีกพอเอ้ยมันเลี้ยวโควิด ผมไม่ตั้งใจไปควางเนี่ยมันเลี้ยวโควิด
เพิ่นคือว่าสิจอดตลาด
ไม่ตั้งใจนะครับไม่ได้ตั้งใจครับตีโค้งครับเลี้ยวโควิดเลี้ยวโควิด
บัดหนึ่งข้าเห็นร้านปิ้งไก่ขออนุญาตบัดหนึ่งนะเอ้ยบัดหนึ่งจะจอดซื้อปิ้งไก่นะเพราะว่าไม่ออกไม่ออกหิวข้าวนะ
อ่าสิจอดร้านปิ้งไก่แล้วไปไลฟ์สด <laughs> โอ้ โซเฟอร์ก็หิวข้าวว่าซั่น
ไปไป
ไปแล้วครับ ต้องเอาออกให้หมด ไฟแดงนี้
มามามา
โอ้ รถตู้ รถ
เดี๋ยวถ้ามีร้านปิ้งไก่จอดซื้อ
คันนี้งามครับคันนี้งาม
เอาได้ไงจ้า
ไม่มีอยู่นะร้านปิ้งไก่เพราะว่ามีข้าวแรงไม่มีนะ
<laughs> สิแวะร้านปิ้งไก่ว่าซั่น
นะครับไปเลยไปแล้ว
โอ้ สีเกตเก้าสิบห้า
มาเลยต่อ
ไปต่อไปก่อน
ขึ้นไม่โอ๊ตขึ้นไม่โอ๊ต ต่อขวามาเลย ขวามาเลยขวามาเลย
ไปเป็นขบวนเลยวะ ไปสิย่างไปถ่ายข้างหลังอยู่
ไปเลย
ไปเลย
ขออนุญาตขออนุญาตจอดซื้อปิ้งไก่นะครับด้วยขออนุญาตได้หลายไปก่อนไปก่อนซื้อปิ้งไก่ก่อน
<laughs>
ไปโอ๊ตเร็วไปไปเลย มาได้ขวาได้
อื ม หนี ไม่อยาก
มีเหรอปิ้งไก่ปิ้งไก่สองสมัยหนึ่ง
จับ
โซเฟอร์หิวข้าวว่ะ
นะครับขออนุญาตแจ้งนะครับขออนุญาต
ไม่ออกเยอะเขา
ไม่ออกหิวข้าว โอ้ คือยังว่าสิพาจอดอยู่
ไม่ได้ตั้งใจเป็นหนีนะครับแต่ตีโค้งไกลครับเลี้ยวไม่ได้
อิหยังล่ะ
นก
ครับเลี้ยวสั่นครับเลี้ยวได้หน่อยนะ
ฮ้วย
นี่จ้าส้นนกตาย
ครับนะ
เรียบร้อย
เสียห้องบนแห้งว่าเสียห้อง
เริ่มกันกินนกด้วยวันนี้
เสีย บ้านนะครับไกล บ้านบ้านบ้านเสียห้องเป็นตาดำแต่
ชีวิตของสายบุญนะครับ
เหมือนว่าไกลๆบอกมัน
บื้อบื้ออะไรบื้ออะมาอะไรบื้อ
ปีนี้บางคลิปก็อาจจะถ่ายบ่ดีปานใดครับ
ขึ้นนะครับขออนุญาตขึ้นนะครับด้านขวานะครับขึ้นแล้ว
เพราะว่าง่วงนอน <laughs> มันเบลอๆจักหน่อยช่วงนี้
ไปครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
ขออนุญาตนะครับขวาครับ ครับขออนุญาตนะครับด้านขวานะครับขวานะครับ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
อะไรบื้อมาฮะ
ฮะ
ใครไม่นัดกับแม่กับพี่อย่าไปนะครับไม่ได้นัดกับแม่นะครับ
พี่แบงค์บ่ทันเห็นแม่พี่อยู่เด้ เว้าเรื่องทันได้ถ่ายรูปให้เด้อ ทันได้เห็นแม่พี่อยู่ จักอยู่ไส จักอยู่คันใด คนมันหลายแล้วมันแนมบ่เห็นกันแหม ท่านได้เห็นอยู่เด้อท่านได้ถ่ายรูปให้อยู่ตายละ
ดีเซลดีเซลบัสซิ่งขึ้นมาครับครับ
ท่านได้เห็นเล่าอยู่ โอ้ คนประมาณพันกว่านี่มันแนมบ่เห็นนะจะอยู่ไสจักไผเป็นไผ ใส่ชุดขาวไปเบิดแหมจำบ่ได้ โอ้ จวดขนาด
หมูบินขึ้นมาเลยครับ
สายจวด
ไม่ว่ายี่จ้า ไม่ไม่ยี่จ้า
ไปไปไปกับดีน้ำเสียร้อนครับ
ถ่ายคลิปแบบนี้ลง YouTube ก็สิครับ
เขาที่รุ่นบ่ได้ได้ยี่จ้ารถเงา ว่าเขามาให้อภัยแล้วนั่น
<laughs> ไปถ่ายคลิปจังสีลง YouTube อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีจังหวะแบบทางโค้ง มันจังสีสวยงามเอาตัวนี้ละมั้งถ่าย มันจังบอลนะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปศรีสะเกษ
ซ้ายครับเลี้ยงซ้ายเลี้ยงซ้ายแล้วครับระวังเลี้ยงซ้ายครับ
เอา โอ้สวยสวยสวย นี่อยากจะถ่ายจังสีละนี่
ดีแม็กงงเลยหน้าเต็มข้างเต็มหลังเต็มไปทางไหนดีเนาะ
รถทัวร์อะไรกันโอ้ ว่าพี่แบงค์ท่านได้ถ่ายรูปไอ้แม่พี่อยู่เด้ กับแม่พี่ห่วงบ่เห็นแม่จักเจ้าอยู่ไส
ต้องมีคันหนึ่ง
เขาบ่ได้ถ่ายก็อย่าว่ากันเด้อบ่เห็นแม่จักเราอยู่หม้องใด
นะ รถงามเนาะ มันต้องมีคันหนึ่งอะแล่นก่อนเอ้ยแล่นมาในสายแล้วแล่นขึ้นไปแซงในสายชิ
นี่ท่านได้ถ่ายรูปแม่หาอยู่เฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วแล้ว
เส้นนี้มันก็เรียนได้อยู่แต่ว่าไป เข้าในบ้านนี้ วัดนั่นสิบ่ปิดบ่ปิดจักโมงวัดนั่น ปิดหกโมง ฮะ หกโมง หกโมงแม่นบ่
แม่
นี่ก็สิหกโมงเลย
ทันบ่นี่
เพิ่นก็สิบ่นัดกันอยู่บ่
ไปเบิ่งหรือว่าไปกฐินครับ
อันไหนอะ
ไปเบิ่งซื่อหรือไปกฐิน
วัดใด
วัดสุดท้ายครับ
วัดพญานาคเพิ่นสิไปสวดมนต์เพิ่นนัดกันอยู่มั้ง
อ๋อแม่นอยู่ดอก
อาจิเรียนได้อยู่
เพิ่นนัดกันละมั้ง
รถมันเดือด
ใจเฮงคำเฮงไปยากให้เพิ่นบ่ตัดต้นไม้ออก
เอ้ามันเข้าไปยากบ่
แม่นครับ
เอ้า
ทางเข้าไปน่ะบ่ยากดอกแต่ว่าจะเข้าไปในวัดเพิ่นน่ะ ปากทางครับ
มันเลนเดียวบ่
เกิ่งกลาง ต้นไม้มันแคบนะตอนเข้าไป
<laughs> ที่เขาไปได้บ่เลย
เออก็มันก็เข้าไปได้อยู่ครับแต่ว่า
ต้องเคลียร์หม้องจอดอีกเด้อครับ
มันบ่มีหม้องจอดซ้ำบ่
หม้องจอดมันน้อยครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดเฮ็ดแบบแหย่ๆกันก็น่าจะได้อยู่
งาน สิบเก้าคันก็โอ้ลืมไปมันหลายเนาะ หาหม้องจอดอีกตายละ
บ่ย้านหม้องใดดอกย้านหม้องเดียวล่ะข้อสะพาน
ข้ามข้ามสะพานไปข้างหน้าเป็นหนอง
เออ
น้องยังน้องน้ำ
สูงสูงบ่
เสียว
มันท่วมจะบ่
มันบ่ท่วมมันมันเป็น
ข้อสะพาน
ขวามาขวามาพี่ต่อมาซ้าย
มันขึ้นสะพานไปแล้วลงไป ข้างหน้ามันสิพ้อเป็นหนองเลยครับ
ว่ามาเด้อพี่น้องเด้อสิบล้อซ้ายสิบล้อซ้ายซ้า
โอ้เราเราต้องเลี้ยวขวาเข้าไปในทางในวัด
อันตราย
โอ้แซงซ้ายไปแล้ว
มันอันตรายสะพานมันสูงนำครับ
ไอ้ยายจ้าเสียเบียร์ลังหนึ่งให้รีโวแซงหน้า
ผมทำงานด้วยนะ
อีจ้าไปสุราษฎร์มาได้ก่อนนะอีจ้า
จะพยายามหาให้เห็นเด้อ
แม่
มือมือไหนก็ ฝากอันซื้อกล้วยครับอันบักสันดอมให้เด้อนอนหลายๆคืน
ไปรับปากกินแม่เนี่ยจักบาท
โอ้ มาซอยน้ำท่วมบ่
ไข่เค็มห่านเก่าเด้อยายจ้าห่านภาษาห่านเก่าเด้อ
ซอยน้ำท่วมจังหวัดอุบลมาจ้ะแม่นอีหลีเมื่อล่ะ
อันนี้ก็กำลังสิลงไปซอยนี่นี่ครับคนกำลังลงไปซอย
เขาเมื่ออะไรนะ
เออเมื่อล่ะ
น้ำกำลังลดครับ
โอ้ หลายคันแล้ววะ
ก็กลับว่า
แม่น
กำลังกลับ ว่าเป็นแก่งในตัวนี้
วันอาทิตย์ไม่กล้า
มา
โอ้ตะกี้
หลบให้หน่อยหลบให้หน่อยรถตู้ไทยรัฐ
ไป ไปไป ไป ไปแถว กระบี่
มาเลี้ยงหน้าบ้างด้วยสายสวัสดีครับ
กระบี่พวกใต้พวกพวกสงขลา